เอ่อ ตั้งกระทะแล้วก็ เจียวหอมเจียวกระเทียมเนาะให้หอมแล้วก็ใส่ผักเข้าไป นิดหน่อยพอละกินกับข้าวก็พอดีครับผม
ไม่ใส่น้ำหน่อยหนึ่งก็ได้
ไม่พอดีแล้วอย่าไปใส่
ใส่น้ำตาลปะ
พอแล้วพอแล้ว ทานเนาะ ขี้เกียจยังไม่ได้ไปหาเติมแก๊สเลยครับผม สองเดือนแล้ว เอา เอ่อ ตั้งกระทะแล้วก็ เจียวหอมเจียวกระเทียมเนาะให้หอมแล้วก็ใส่ผักเข้าไป เผื่อฝนลงอีกครับผมเพราะว่ามืดฟ้าแดงมาแล้วนะจ๊ะ ใช้เตาถ่านทีนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเนาะครับผม ครับ ซอสหอยน้ำปลา น้ำตาลครับผมครับผม แซ่บๆน้ำกันจ้าเย็นนี้เรียบร้อยกับข้าวเผื่อฝนลงอีกครับผมเพราะว่ามืดฟ้าแดงมาแล้วนะจ๊ะ ใช้เตาถ่านเผื่อฝนลงอีกครับผมเพราะว่ามืดฟ้าแดงมาแล้วนะจ๊ะ ใช้เตาถ่านปีนี้สงสัยยังไม่มีงบครับ <laughs> นี่ฟ้าแดงจางปางครับผม ไปแน่ ก็จะทำ ครับผม แซ่บๆน้ำกันจ้าเย็นนี้เรียบร้อยกับข้าวงอมงอมลงสักหน่อยก็เอาออกได้เลยเนาะ กรอบๆครับผม เคาะสามทีครับผม อร่อย เนี่ยถ้าเป็นดูครับ ฟ้าแดงหมดเลยครับผมถ้าเอา เอาต้นไม้นี้ออกเนาะทุกทุกปีเขาจะตัดแล้วครับผมครับผม ดูบรรยากาศนี่ครับผม ผมปีนี้สงสัยยังไม่มีงบครับ <laughs> นี่ฟ้าแดงจางปางครับผม ผมปีนี้สงสัยยังไม่มีงบครับ <laughs> นี่ฟ้าแดงจางปางครับผม ผม แล้วก็รสดีเนาะ ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบครับผม ใส่หวาน แซ่บหลาย น้ำปลากระผม แล้วก็รสดีเนาะผม แล้วก็รสดีเนาะเอา เผื่อฝนลงอีกครับผมเพราะว่ามืดฟ้าแดงมาอีกแล้วนะจ๊ะ ใช้เตาถ่านผม แล้วก็รสดีเนาะครับไป ยำปลากระป๋องนะจ๊ะ อืม ดูทรงแล้วงอมงอมลงสักหน่อยก็เอาออกได้เลยเนาะ กรอบๆครับผม เคาะสามทีครับผม อร่อยครับไป ยำปลากระป๋องนะจ๊ะ อืม ดูทรงแล้วครับผม ดูบรรยากาศนี่ครับผม เค็มนิดหน่อยครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวให้ผักทานเนาะ ขี้เกียจ ยังไม่ได้ไปหาเติมแก๊สเลยครับผม สองเดือนแล้ว เข้ากระบวนการของเราครับผม เอ่อ ตั้งกระทะแล้วก็ เจียวหอมเจียวกระเทียมเนาะให้หอมแล้วก็ใส่ผักเข้าไป อืม นี่ครับรสชาติชิมดูก่อน อืม เค็มนิดหน่อยครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวให้ผัก ครับผม ดูบรรยากาศนี่ครับผม ตรง เนี่ยแค่นี้แหละครับผม จะผัดผักกินกับไอ้ กินปีนี้สงสัยยังไม่มีงบครับ <laughs> นี่ฟ้าแดงจางปางครับผม เผื่อฝนลงอีกครับผมเพราะว่ามืดฟ้าแดงมาอีกแล้วนะจ๊ะ ใช้เตาถ่านเค็มนิดหน่อยครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวให้ผัก ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเนาะครับผม ครับ ซอสหอยน้ำปลา น้ำตาลครับผมครับผม แซ่บๆน้ำกันจ้าเย็นนี้เรียบร้อยกับข้าว สวัสดีครับผม ทำกับข้าวนะครับผม ผัดผักครับ ลง เนี่ยแค่นี้แหละครับผม จะผัดผักกินกับไอ้ เกี๊ยว งอมงอมลงสักหน่อยก็เอาออกได้เลยเนาะ กรอบๆครับผม เคาะสามทีครับผม อร่อยผม แล้วก็รสดีเนาะ นิดหน่อยพอละกินกับข้าวก็พอดีครับผม
ไม่จะใส่น้ำหน่อยหนึ่งก็ได้
ไม่พอดีแล้วอย่าไปใส่
ใส่น้ำตาลปะ
พอแล้วพอแล้ว ทานเนาะ ขี้เกียจ ยังไม่ได้ไปหาเติมแก๊สเลยครับผม สองเดือนแล้ว ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบครับผม ใส่หวาน แซ่บหลาย น้ำปลาครับ ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบครับผม ใส่หวาน แซ่บหลาย น้ำปลาครับ เข้ากระบวนการของเราครับผม เข้ากระบวนการของเราครับผม เอา ครับ ซอสหอยน้ำปลา น้ำตาลครับผมแน่ ก็จะทำ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีเนาะครับผม ลง เนี่ยแค่นี้แหละครับผม จะผัดผักกินกับไอ้ กินปีนี้สงสัยยังไม่มีงบครับ <laughs> นี่ฟ้าแดงจางปางครับผม ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบครับผม ใส่หวาน แซ่บหลาย น้ำปลาครับ นิดหน่อยพอละกินกับข้าวก็พอดีครับผม
ไม่จะใส่น้ำหน่อยมันก็
ไม่พอดีแล้วอย่าไปใส่
ใส่น้ำตาลปะ
พอแล้วพอแล้ว ครับผม ดูบรรยากาศนี่ครับผม ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบครับผม ใส่หวาน แซ่บหลาย น้ำปลาครับเนี่ยถ้าเป็นดูครับ ฟ้าแดงหมดเลยครับผมถ้าเอา เอาต้นไม้นี้ออกเนาะทุกทุกปีเขาจะตัดแล้วครับผมสวัสดีครับผม ทำกับข้าวนะครับผม ผัดผักครับ เผื่อฝนลงอีกครับผมเพราะว่ามืดฟ้าแดงมาอีกแล้วนะจ๊ะ ใช้เตาถ่านเผื่อฝนลงอีกครับผมเพราะว่ามืดฟ้าแดงมาอีกแล้วนะจ๊ะ